สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮากะมาอยู่ที่วัดพระธาตุกู้เนาะ หรือว่าแถวๆ บ้านนาคูนี่แหละพี่น้อง แถวบ้านนาคู แถวบ้านคำเฒ่านี่เนาะ มื้อนี้เฮากะสิมากราบไหว้ขอพรเพิ่น เพราะว่าเห็นไผๆ หลายคนก็มากราบไหว้ขอพรก็สมมุ่งมาดปรารถนานะ มื้อนี้เฮาก็เลยสิมากราบไหว้ขอพรเพิ่น เดี๋ยวเฮาสิเก็บภาพบริเวณที่สถานที่เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ชื่อวัดนี่ก็วัดพระธาตุกู้ สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะหลายร้อยปีแล้วเนาะ แต่คล้ายๆ เป็นเฮือนหินนั่นแหละพี่น้อง เป็นเฮือนหินหรือว่าเป็นอิหยังสักอย่างแหละเนาะ ที่คนบูฮานเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแต่ก่อนเนาะ เพราะว่าสถานที่นี่ก็เป็นแบบว่าเก่าแก่หั้นนะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็มาขอพร เพิ่นก็เห็นเพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ ก็สมมุ่งมาดปรารถนาหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เลยอยากมากราบไหว้ขอพรเพิ่น แต่เฮาก็เคยมาหลายเถื่ออยู่ดอกเนาะ สองสามเถื่อแล้วแหละเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ภายในวัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวใช้เบิ่งบริเวณรอบๆ วัดเนาะ อันนี้คล้ายๆ เป็นคล้ายๆ วัดป่าหรือวัดโนนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ป่ามิกเนาะ มันอยู่กลางไฮ่นาหั้นนะ ป่ายูคาแหละพี่น้อง เดี๋ยวใช้เบิ่งเนาะ ว่าเก่าแก่ส่ำใดเนาะพี่น้อง แล้วก็สิพาไปเบิ่งบ่อนเพิ่นขอพรเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ตอนมาขอพรหรือว่ามาบนมาบาเลยพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลย นี่เนาะพี่น้อง สถานที่ก็ประมาณนี้เนาะ ผู้เฮาจอดรถจักรอยู่พู้นไกลๆ พู้น เพราะว่าในหม่องนี้อาณาเขตนี้เพิ่นบ่ให้นั่ง เอ้ย ขับรถเข้ามาเนาะ คล้ายๆ วัดป่าแหละ แต่ก็มีพระกันนะพี่น้อง พระพู้น เพิ่นสิอยู่พู้นเนาะ นี่เนาะ หม่องเฮาสิมาขอพรมื้อนี้ นี่เนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระแต่บูฮำบูฮานพู้นแหละ ที่อยู่ในวังปราสาทนี่แหละเนาะพี่น้อง หรือว่าเฮือนหินนี่แหละ เพิ่นแกะสลักจากหินเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ แกะสลักจากหิน นี่พี่น้อง จะเห็นบ่เห็นเนาะ เพิ่นก็ผู้คนกำลังไล่มาขอพรเนาะ มีธูป มีดอกไม้ ขันห้าอะไรพี่น้อง ผู้ใดสิขอหยังกะ บางคนก็สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะ แล้วแต่ไผสิขอแนวใดเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นแกะสลักเนาะ ก็น่าสิเฮิงนั่นแหละ เพิ่นก็เลยเอามาประดิษฐานหว่างนี้เนาะ ให้ผู้คนกราบไหว้ นี่พี่น้อง หินนี่ หินเพิ่นเฮ็ดแต่ก่อนนี่เนาะ หิน ก็บ่กว้างปานใดเนาะ แล้วก็บ่ใหญ่ปานใด บ่ใหญ่ส่ำวัดภูจำปาสัก อันนั้นวัดภูจำปาสักใหญ่ ยิ่งใหญ่แฮงเนาะ แล้วก็เฮือนหินก็ใหญ่อยู่ แต่หม่องนี้สิเป็นเพียงบ่อนน้อยๆ แต่ก็บ่ฮู้ว่าแต่กี้เพิ่น เป็นสถานที่ยังตะกี้นะพี่น้อง นี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่นี่เฮ็ดให้บอนคนมากราบไหว้ขอพรอะไร อะไรทางหน้าเฮาอะ สิเป็นหิน บ่ลาวกำลังไปถามเขาว่าเฮ็ดนั่นได้แน่ เขาเคยมาขอน้ำเพิ่นเถื่อหนึ่งเนาะ เขาก็เลยสิเอาพวกน้ำส้มดีโดเขาเลย น้ำส้มดีโด มา แก้บะว่าง่ายๆพี่น้องแก้บะแล้วก็สิมาขอพร หาสมมุ่งมา่ปรารถนาเขาก็เอาน้ำส้มน้ำดีโด น้ำเปล่าแล้วแต่ไผสิเอาน้ำยังก็ได้เนาะ บางคนก็เอาผลไม้แต่ก็เด็ ธูปเทียน ธูปเทียนเนาะ
มีคันห้ากับคันแปดได้
มีขันห้ากับขันแปด
แม่น
มีขันห้ากับขันแปด
แม่น
ดอกไม้เลยค่ะ
มีคือกัน
เห็นอะไรบ้างนี่
เป็นต้นพร้อมว่ะ
ขัน
แล้วก็นิมนต์เพิ่นมาให้อันนั้นให้ว่ะ อันนั้นให้แล้วก็หยาดน้ำว่ะ ถามยายว่ากินให้เด้
ขันห้าขันแปดต้นพร้อม นี่เนาะ ถ้าผู้ใดชมความมุ่งมั่นปรารถนาก็มีขันห้าและขันแปดเนาะพี่น้อง แล้วก็มีต้น นี่ก็จะมาแก้บะ จะขึ้นน้ำดงน้ำแดงบางคนก็แล้วแต่ไพ่ข้อนั่นข้อนี่อะไรพี่น้องเลย แล้วแต่ชมความมุ่งมั่นปรารถนาก็มาขอเนาะ อยากได้ยังก็มาขอนะพี่น้อง คนก็ได้บางคนก็ น่าจะได้ทุกคนแหละเนาะแล้วแต่
คนก็ได้นะ
บางคนก็ได้
แต่น่าเพิ่นมาแก้เลยเห็นบ่เต็มอยู่นี่เนาะ
แม่นเปิดมาแก่นี่คือน้ำส่วนใหญ่จะเป็นดีโดน้ำส้มเนาะน้ำแดง
สวัสดีพี่น้องวัดสุขุทุกคนเด้อ
มาเล่าสบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่มันเป็นหินนะพี่น้องหินก็คล้ายหินแห่หินแห่ เป็นก้อนเป็นก้อนนะพี่น้องอันนั้นน่าจะเป็นหินพลานเนาะ ก็ มีแต่เท่านี้เนาะพี่น้อง
ปราสาทนี่บ่ได้ใหญ่ปราสาท
บ่ได้ใหญ่จะเคยเอิ้นภาษาทีนนี่แหละแต่ว่าบ่ได้ใหญ่เนาะ แบบคล้ายๆเพิ่นกำลังเริ่มก่อบ่หรือว่าอะไรก็บ่ฮู้กันนี่มีแต่หินแท่งใหญ่ๆเลยพี่น้องแบบแข็งๆเลยอ่ะ
โอ้ มองนี่แม่นเบิดนี่น่าสิเป็นทางขึ้น
อันนี้นะหันคล้ายๆแบบประตูทางเข้าแล้วก็เป็นหันกันพอเนาะ
ไปว่า
มาเนี่ยนะ แถวนี้ก็จะเห็นเป็นพลานคล้ายๆทางขึ้นอะไรทางนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวจังสิทำการนั่นแหละพี่น้อง ถวาย น้ำแดงน้ำส้ม อีโดฮะนะ แก้บะเพิ่นเนาะ โอ้น้ำอีโดเขาก็วางอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็มาขอเลขขอหวยเนาะ แต่ขอยก็บ่ฮู้ดอกว่าขอเลขขอหวยเห็นอะไร ปราสาทหินเก่า ดอกไม้ หินเป็นแท่งๆนี่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเลี้ยงขึ้นคล้ายๆอัน ปราสาทหินเมืองไชยภูทองอะไรเนาะเลี้ยงขึ้นคล้ายๆเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหินแบบ ว่าง่ายๆก็หินแห่นะพี่น้อง หินแห่แข็งๆ อันนี้อันนั้นจะเป็นวังพระอยู่เนาะ นี่พี่น้อง ประมาณนี้ หินล้วนๆก็น่าจะหลายร้อยปีแล้วเนาะหรือว่าเป็นพันปีพูนละ เห็นดิคือใครวะกำลังสร้างและถล่มลงมาประมาณนี้นะ แต่ก็บ่ได้มีหมองใดใดก็มีแต่เฉพาะวังในเลย เพราะ หรือว่าแต่กี้แต่ก่อน เพิ่นเริ่มเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดต่อหรือว่าอะไรนี่นะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดต่อแล้วไปเฮ็ดบ่งใหม่บ่หรือว่าใด บ่หลายปานใดเนาะ นั่นเด้ ว่าข้อยเห็นคนมาขอพรก็จะได้ สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะเพิ่นก็มานี่แหละ แก้บนแก้บ้า แต่ก็เคยมาขอกันนะพี่น้องเคยมาขอแต่ก็ คือว่าคืออยู่ ก็เลย สิมาเอาน้ำ ดีโดมาแก้บาปเพิ่นเนาะ นี่ บางคนก็เด็ก เพิ่นมาแก้บ้าเพิ่นจะเอาเงินวางไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้หยอดลงตู้เนาะบางคนก็หยอดลงตู้แต่ปกติก็ต้องหยอดลงตู้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าไว้แบบนี้ค่ะบางคนก็ต้องมีโจรมีหยังนี่แหละเพราะมันอยู่ในป่าเนาะ เอาล่ะพี่น้องมานี่ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวคอยจะทำการ ไหว้ขอพรเพิ่นก่อนเนาะ